ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนาคราชอีกแล้วนะครับ วันนี้นี่เดี๋ยวจะพามาชมที่สวยๆอยู่ที่กาญจนบุรีนะวิวภูเขานี่เลย เขาข้างหน้านี่เขาเรียกว่าเขาแยงนะครับ เขาแยงนะครับ แล้วก็มีเทือกเขาอีกเยอะเลย แต่อากาศอาจจะอึมครึมนิดนึงนี่ที่ที่ผมพามาดูนี่อยู่ตรงนี้นะครับ เกินก่อนนะไร่ละ 125,000 เอง 125,000 ปัจจุบันปลูกมันสำปะหลังนะ เดี๋ยวจะพามาดูอย่างละเอียดนะครับ แต่ประมาณ100 ไร่แล้วกัน ประมาณ100 ไร่นะครับ อยู่ห่างจากกรุงเทพก็ประมาณ 120 กว่ากิโล เดี๋ยวพูดเชิงวิชาการก่อน เดี๋ยวลืมด้วย เดี๋ยวไม่มีใครดูด้วยนะครับ เนี่ยนะ แปลงนี้ทั้งหมดเลย หน้ากว้างก็โห100 กว่าเมตรนะครับ ทีนี้ให้ดูเราวางก่อน ก่อนจะไปเดี๋ยวทุกคนงง เนี่ยหน้าตาเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยสีเหลืองๆเนี่ยที่วงไว้นะครับ ทั้งหมดมันมีหลายโฉนดนิดนึงนะ สีเหลืองๆนี่ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ผมยืนอยู่ตรงถนนเนี่ยโฉนดมันเยอะเลยไม่ได้เอามาให้ดูนะครับ ให้ดูระวางพอ มัน ขอโทษนะฮะ วางกับถนนเลย ลูกทุ่งลูกทุ่งแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยว นี่ เรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยเรายืนอยู่ตรงนิ้วชี้ผมนี่เรายืนอยู่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ลึกเข้าไปข้างในนะครับ มีประมาณ10 กว่าโฉนดนะครับ แต่เป็นโฉนดคุดแดงหมดเลยนะโฉนดคุดแดงหมดเลย อ่ะเดี๋ยวผมพาเดินดูด้านหน้ากว้างๆแล้วก็จะคุยกันไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมเก็บเอกสารก่อนนะครับ โฉนด ผมเก็บไว้นี่แหละ ตัวจริงอยู่ที่ผมด้วยนะครับ เกริ่นกันก่อนคุยไปเล่ากันไปนะครับ แปลงนี้อยู่ที่อำเภอห้วยกระเจานะครับ ห้วยกระเจาเนี่ยเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดกาญจนบุรีนะ ติดอำเภอบ่อพลอยนะครับ ติดอำเภอเลาขวัญ ห่างจากนครปฐม 95 กิโลเนี่ยนะ แปลงนี้นะ ห่างจากนครปฐม 95 กิโล สูงกว่าระดับน้ำทะเล 56 เมตร 56 เมตรเลยนะ แปลงนี้นะครับ น้ำไม่เคยท่วมแน่นอน ห่างจากกรุงเทพประมาณ 125 กิโล ขับรถก็ 2 ชั่วโมงกว่าๆนิดนึงนะ โอ้ มันอึมครึมนิดหน่อยนะครับ แต่มันโอเคราคามันจับต้องได้ไร่ละ 125,000 นะครับ รู้สึกว่าจะ101 ไร่กว่าๆนะครับ มันหลายโฉนดนิดนึงนะครับ เนี่ยนะ ดูบรรยากาศ แปลงนี้นะครับ หันหน้าจากในที่มาถนนนะ ทิศตะวันออกนะครับ ทิศตะวันออก ข้อเสียของแปลงนี้ก็เลยนะ ข้อเสียก่อนก็คือไฟฟ้าประปามาอยู่ใกล้ๆแต่ไม่ถึง เป็นถนน ลูกรัง สีแดงๆเนี่ยเขาเรียกว่าลูกรังนะครับ สีเทาๆเขาเรียกว่าหินคุก เดี๋ยวผมย้อนตัวกลับให้เห็นก่อน ห่างจากตัวอำเภอเนี่ย ตัวอำเภออยู่นี่เอง เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะหมุนก่อน เนี่ยนะครับ ตรงที่มีเสาอากาศนะฮะ สูงๆนะ เสาสัญญาณนะ อันนี้เขาแยงนะที่บอกไปแล้ว เสาลูกเดี่ยวเรียกว่าเขาแยง จากที่ว่าการอำเภอโรงพยาบาลสถานีตำรวจต่างๆเนี่ย จากสี่เลนนะเข้ามาประมาณสัก6 กิโลมันอ้อมเนี่ยมันอ้อมปื๊ดเนี่ยตามที่ผมหมุนกล้องให้ดูเนี่ยนะฮะ ไฟฟ้าอยู่ทางเข้าข้างหน้านี่เอง จากนี้ไปประมาณสัก700 เมตร ไฟฟ้าอยู่ตรงนู้นประปาอยู่ตรงนู้น รถสวนก็ได้สบายนะครับ3 คันเลยยังได้เลยดูรถผมดิ จอดแล้วยังสวนกันได้เลยนะครับ ไปดูขอบเขตหน้ากว้างกันหน่อยนะครับ แปลงนี้นะถ้าใครจะสนใจชมคลิปเต็มๆ ผมมารีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ไม่ได้เดินเข้าในนะฮะ add ไลน์ผมนะครับ add ไลน์ผมเลย @boy เลข8 @boy เลข8เดี๋ยวผมส่งคลิปเต็มๆให้ชมเลยนะครับ โทรหาผมก็ได้นะ 209 0983875209 ไม่ได้ลดราคาแล้วนะครับไม่ได้ลดราคาแล้วราคานี้เลยนะครับราคานี้เลยเดี๋ยวรังวัดให้ด้วยแล้วก็ผู้ขายออกค่าโอนให้ทั้งหมดเลยนะครับผู้ซื้อไม่ต้องเตรียมอะไรอะ ถ้าง่ายๆก็ประมาณ12ล้านกว่าๆนะครับประมาณนั้นนะคร่าวๆ ไปเดี๋ยวเราไปดู ระยะกันคร่าวๆก่อนนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงนะที่มันอยู่ที่สูงนะครับมันก็มีข้อดีข้อเสียอย่างที่ผมบอกอะใครชอบแปลงใหญ่เหมาะซื้อเก็บราคาถูกก็ประมาณนี่แหละประมาณแปลงนี้แหละถือว่าโอเคนะครับ ข้างล่างนี่เป็นหมู่บ้านใหญ่นะครับขับเข้ามาเนี่ยจะผ่านแต่หมู่บ้านทั้งนั้นเลยนะเห็นไหม มันจะมีฟาร์มอยู่ฟาร์มหนึ่งแต่ผมไม่รู้ฟาร์มอะไรแต่ไม่มีกลิ่นหรอกครับเราสูงกว่าฟาร์มพอสมควรจุดที่ผมยืนผมบอกแล้ว56เมตรนะครับเพราะฉะนั้น จะมาปลูกพืชทางการเกษตรอะไรก็ยังได้อยู่นะครับดินเป็นดินร่วนปนทรายนะครับดินร่วนปนทรายนะครับ ไปเดินดูหลักเขตข้างหน้ากันวันนี้จะเดินเส้นเดียวนะเส้นหน้านะครับผมไม่ได้เข้าไปข้างในนะครับ จริงๆอะนะถ้ามาตอนแดดเปรี้ยงๆเลยนะบรรยากาศสวยนะครับถือว่าสวย แต่ผมมาตอนที่ฝนมันอึมครึมไงฮะ คนที่เป็น FC คงจำได้นะ แปลงนี้นะถ้าลอง search ดูแล้วกันนะ จะมีวัดอยู่ใกล้ๆเป็นวัดใหญ่วัดดังเหมือนกันนะวัดทิพย์สุคนธารามนะครับวัดทิพย์สุคนธารามลอง search ดูห่างจากแปลงนี้ไม่ถึง10 กิโลหรอกนะครับเป็น สถานที่ที่มีคนมาเที่ยวแล้วก็มากราบไหว้พระอยู่เยอะเหมือนกัน ถ้าห่างจากที่ว่าการอำเภอก็บอกไปแล้วนะประมาณสัก7 กิโลแล้วกันประมาณนั้นนะครับ4 เลนมาเลยมาทางไหนใกล้สุดเหรอมาทางนครปฐมมาฮะ ผ่านอำเภอกำแพงแสนมาเลย วิ่งมุ่งหน้ามาสู่อำเภออู่ทองสุพรรณนะแต่ไม่ต้องไปที่อำเภออู่ทองนะครับ มันจะมีเขียนว่าแยกอำเภอบ่อพลอยไปกาญจนบุรีนี่แหละมาทำอำเภอห้วยกระเจานะครับตรงมาเลย แต่ผมว่าถ้าท่าน search หาข้อมูลไม่ยากหรอกมาที่ว่าการอำเภอห้วยกระเจาให้ได้เหอะห้วยกระเจากาญจนบุรีนะยังไงก็มาถูกนะครับมาให้ที่ห้วยกระเจาให้ได้ บางคนถามแผนที่ แบบยังไงอะประจำจังหวัดอย่างเงี้ย จังหวัดกาญจนบุรีไปทางไหน บางทีผมก็อธิบายยากอะฮะมันรายละเอียดมันเยอะ ที่เรานู่นนะฮะ ตรงไปอีกนะ คือง่ายๆเดี๋ยวผมหมุนตัวให้ดูก่อน เห็นเสาสูงๆนี่ใช่ไหมครับ เสาสูงๆเนี่ยนะ ไปถึงท้ายรถผมก็จะมีเสาสูงๆเนี่ยประมาณ200 เมตรแล้วนะไอ้กลุ่มเนี้ยหลายโฉนดนะรวมแล้วประมาณ79ไร่3งานตีไว้80ไร่เนี่ยนะกลุ่มเนี้ยนะฮะเขาขายรวมนะฮะไม่ได้ขายแบ่งแยกนะครับ ถนนนี่เขายกให้ด้วยนะเขาแบ่งเป็นสาธารณะแล้วนะครับแต่เขายกให้ ส่วนในกลุ่มเนี้ย เนี่ยกลุ่มเนี้ย มีอีก2แปลงแปลงละ11ไร่11ไร่บวก11ไร่ก็เป็น22ไร่22ไร่มาบวกอีกสัก79ไร่3งานหรือ80ไร่ก็ประมาณ102ไร่เนี่ยไร่ราคาเดียวกันหมดเลยนะ 1.25 แสนหรือ 125,000 พูดง่ายๆ หมดนี่ก็12 ล้าน5แสนประมาณนั้นนะประมาณก่อนนะครับ ลองดูเผื่อเป็นทางเลือกให้กับหลายๆท่านที่อยากหาที่แปลงใหญ่ๆทำการเกษตร น้ำถามว่าเจาะเยอะไหมเจาะเยอะครับทำไมถึงเจาะเยอะ เกือบ100 เมตรนะก็มันอยู่ที่สูงนะครับมันอยู่ที่สูงอันนี้คือที่ราบสูงเลยมันไม่ได้อยู่ที่ต่ำๆนะครับ ประมาณ100 เมตรได้เลยผมบอกไว้ไม่แบบไม่ต้องกักเลยประมาณไว้จริงๆ60 เมตรก็เจอแต่ท่านเตรียมไปเถอะ100 เมตรเลย เพราะว่ามันสูงครับมันสูงเนี่ยที่เขาปลูกนี่คือมันสำปะหลังนะมันสำปะหลังเขาปลูกไว้เดี๋ยวก็เก็บเกี่ยวแล้วอีกเดือน2 เดือนเก็บเกี่ยวแล้วมันก็จะดูแบบแห้งๆหน่อยอะนะก็ลองดูนะครับผมรีวิววันที่5 สิงหาคมนะครับ เนี่ยถนนมันกว้างข้อดีมันอะนะที่เหลือก็แล้วท่านจะมองแล้วกันดีหรือเสียอยู่ที่ท่านแล้วกันนะครับ ผมพยายามจะบอกนะฮะว่าแปลงนี้ราคาเน็ตแล้วนะครับเน็ตแล้วนะฮะท่านจะไปดูคลิปเก่าผมเมื่อก่อนเขาขาย 1.3 แสนนะ1,300,000 130,000มาก่อนขายนะครับเดี๋ยวนี้เขาเน็ตเรามาขายละ 125,000นะครับ สนใจก็ลองดูนะฮะลองดูนัดชมได้แต่นัดล่วงหน้า1 วันนะครับนัดใหม่ล่วงหน้า1 วันนะครับจะไปจะมาขอให้นัดผมนิดนึงแล้วกัน อ่ะไปเดี๋ยวเราไปเดินด้านนู้นกัน ผมลืมบอกไป จากหลักเนี้ยไปถึงตรงนู้นเนี่ย อีกประมาณสัก30 เมตรได้นะครับมันหน้ากว้างก็เกือบ200 กว่าเมตรลองเดินไปดูไหมล่ะ ไหนๆวันนี้ทำคลิปสั้นแล้วนี่คลิปสั้นนะครับไม่ใช่คลิปยาวนะ ที่เราเนี่ยเกือบเท่าถนนเลยนะให้ดูนี่ เห็นไหมอันนี้เป็นถนนที่เขาทำทางเข้าที่เฉยๆนะ เกือบเท่าถนนเลย ข้างหน้ามีร่องน้ำนิดนึงนะครับเอาไว้ให้น้ำฝนมันไหลแต่น้ำไม่มีหรอกเพราะปีนี้ฝนตกน้อยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูหลักก่อน มาเกือบปีแล้วไม่รู้ว่าสภาพอะไรมันจะเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ เขาแยงเนี่ยเป็นเขาที่สวยอีกเขาหนึ่งนะเป็นเขาลูกเดียวๆเลยนะครับ เห็นเขาว่าเหมือนภูเขาฟูจิป่ะเห็นมีคำพูดอยู่ในหนังสือเจออยู่เยอะ เห็นไหมยอดเขาเนี่ยมีเมฆก้อนเมฆเนี่ยมันเหมือนกับเป็นหิมะเลยไหม <laughs> เรามองโลกในแง่บวกกันนะครับ ไปเราไปดูหลักที่ไม่รู้อยู่หรือเปล่านะครับแปลงนี้ผมมาเมื่อประมาณปลายปี63นะครับเอ้ย62ขอโทษ62 63ยังไม่หมดปี มันจะเป็นเทือกเขา มันจะเป็นเหมือน slope อะฮะตรงนี้สูงใช่ไหมแล้วมันจะต่ำลงไปแล้วมันจะสูงมันเหมือนเป็นต่างระดับอะครับ ต่างระดับพอสมควรนะฮะของเราอยู่ที่สูงครับ เข้าไปเนี่ยนะเข้าไปได้อีกเยอะนะครับแต่มันก็ไม่ได้มีหมู่บ้านอะไรมากมายหรอกนะครับเข้าไปได้เรื่อยๆนะครับ ผมบอกไว้ก่อนประชาสัมพันธ์ร่วม ข้างภูเขาลูกนั้นอ่ะผมมีนะครับหลายแปลงเลยนะครับ เล็กสุดคือ2ไร่ไร่ละ190,000อ่ะ380,000เล็กสุดนะครับ380,000 2ไร่นะโฉนดคุดแดงด้วยนะเผื่อใครสนใจนะครับห่างจากถนน4เลนเข้าไปประมาณ1กิโลแต่น้ำไม่มีไฟไม่มีแบบนี้เลยนะฮะถนนอย่างนี้เลยนะครับ เผื่อใครชอบแปลงเล็กๆลองดูนะครับถือโอกาสประชาสัมพันธ์แล้วก็มีไร่ละ190,000อยู่11ไร่อยู่ตรงนั้นนะแล้วก็190,000อีก8ไร่อยู่ตีนภูเขานั่นเลยตีนภูเขาอยู่เลยอยู่ใกล้4เลนนะครับ แต่คนละเจ้าของกันขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึง เนี่ยจะจบประมาณนี้นะครับ หลักไปไหนไม่รู้ เนี่ยจะอยู่ประมาณเนี้ยวันนี้ อันนี้เป็นถนนของทางข้างๆเขาเนี่ยประมาณเนี้ย เห็นไหมฮะไปถึงหลักนู้นประมาณ30กว่าเมตรเกือบ40เมตรเพราะฉะนั้นเห็นผมจอดรถไกลๆนี่ไหมล่ะนั่นแหละใครอยากได้200กว่าเมตรหน้ากว้างเนี่ยติดถนนอย่างเงี้ยเป็นหุบเขาอย่างเงี้ย ท่านดูเทือกเขาอะนะ อันนั้นที่กาญจนบุรีนะครับ หน้าร้อนมันก็ร้อนบ้างแหละหลายคนถามอุ้ยเมืองกาญหน้าร้อนร้อนไหมมันธรรมดาครับมันก็ร้อนบ้างนะร้อนชื้นร้อนแรงอะไรก็ว่ากันไปนะครับธรรมดาอยู่ที่คนมองครับ ทำไมร้อนต้องในห้องแอร์ครับ จริงๆอันนี้พูดจริงๆมันร้อนบ้างครับแต่อุณหภูมิมันก็ไม่ได้ต่างอะไรมากเพราะว่าเมืองกาญนี่มันใกล้เส้นศูนย์สูตรใช่ป่ะผมก็ไม่แน่ใจนะผมไม่มั่นใจหรอกนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ร้อนบ้างแหละแต่มันก็ไม่ได้อะไรแบบสุดๆหรอกนะครับ ก็ลองดูเป็นทางเลือกนะครับไม่เคยบอกว่าแปลงนี้ดีที่สุดเป็นแค่หนึ่งในทางเลือกของท่านนะครับผมเห็นว่าราคามันเหมาะสม ในพื้นที่ของเขาเองนะครับก็คือ125,000นะครับมันจะได้ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นอยู่ที่มุมมองของท่านนะครับท่านจะชอบไม่ชอบนะครับมีคลิปให้ดูอีกเยอะแยะนะครับตอนนี้นักรีวิวเยอะนะครับก็ลองเลือกสรรเอาเป็นประโยชน์กับท่านนะครับ ก็เลือกดูดีๆนะครับดูดีๆจะซื้อที่ดินอย่ารีบร้อนนะครับผมบอกได้เลยว่าอย่ารีบร้อน แปลงนี้ถ้าใครจะเอานะครับผมคุยกับเจ้าของแล้วมีเงินผ่อนให้บ้างนะมีบ้างนะฮะไม่ใช่งวดเดียวจบแต่ให้คุยก่อนนะครับ อาจจะแบ่งเป็นสัก 3-4 งวดลองมาคุยดูนะครับลองมาคุยดูนะครับ อันนี้เกริ่นให้ฟังเฉยๆนะ อาจจะแบ่งเป็น4งวดอะหารเอาหาร4อย่างเงี้ยครับ ทางเจ้าของก็ สาเหตุที่เขาขายเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วนะครับไม่ได้ทำประโยชน์อะไรนะฮะเขาซื้อไว้ โอ้หลายสิบปีมากแล้วนะครับเขาก็ขายนะครับ อ่ะโอเคเดินกันไปเรื่อยๆนะครับลองไปดูท้ายรถผมที่เป็นยังไงบ้าง ก็ขอบคุณ FC นะครับ 600,000 700,000 คนที่ติดตามผมบอยเศรษฐีนคราชนะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมไม่เบื่อหนีไหนหนีกันไปไหนก่อนนะครับ ช่วงนี้นักรีวิวเยอะ <laughs> นักรีวิวเยอะก็ต้องเลือกเป็นประโยชน์แก่ท่านนะผมว่าเป็นประโยชน์แก่ท่านนะครับผมบอยเศรษฐีนคราชขายที่ดินราคาแพงนะไม่ได้ขายราคาถูก เมื่อก่อนใช้คำว่าราคาถูกแล้วโอ้โหนักก๊อปปี้ใส่หมวกเหมือนผมใส่แว่นเหมือนผมใส่เสื้อเหมือนผมชื่อคล้ายๆผมจะเอาให้เหมือนให้ได้ <laughs> ผมก็เลยอ้าวงั้น เมื่อก่อนผมถูกมาตลอดแล้วผมมีสไตล์ของผมเมื่อนักก๊อปปี้มาผมก็อ้าวกูไปแล้วกูไปแพงแล้วมึงจะถูกก็ถูกไปแล้วผมก็เลยกลายเป็นบอยเศรษฐีนคราชขายที่ดินราคาแพงนะครับเพราะผมไม่ต้องการเหมือนใครไม่ต้องการก๊อปปี้ใครไม่ต้องการเดินตามรอยเท้าใครต้องการทำในสิ่งที่ตัวเองทำเป็น แบบฉบับของตัวเองนะครับ ผมไม่ชอบซ้ำรอยใคร นะครับ ไม่ชอบไปก๊อปอะไรใครเขามันไม่ดี <laughs> มันไม่มีความสุขครับทำอะไรที่เป็นตัวของตัวเองดีที่สุดครับ เราถนัดยังไงเราก็ทำอย่างนั้นนะครับ เลยเป็นที่มาที่ไปหลายท่านถามเอ๊ะคุณบอยทำไมเดี๋ยวนี้มันเป็นบอยเศรษฐีนคราชราคาแพงล่ะ ไม่รู้สิอย่างแปลงเนี้ย125,000ถูกแพงไม่รู้อ่ะผมแพงไว้ก่อนละครับผมไม่ถูกนะครับมันใครว่าถูกก็ลองมาซื้อดูก็ได้ก็ลองดูนะครับ ถูกแพงอยู่ที่ความชอบนะครับความเชื่อความใช่แล้วก็เงินในกระเป๋านะครับ ไปเดี๋ยวไปดูเขตแปลงนู้นกันท้ายรถกันว่ามันจบยังไง มันลงไปไกลครับเห็นพุ่มไม้นู่นไหมล่ะลงไปอีกอะฮะผมถึงบอกไงหลายท่านบอกโอ้โหทำไมไม่เดินให้เห็นน่ะผมบอกแล้ว add ไลน์ผมก่อนแล้วเดี๋ยวผมส่งคลิปเต็มไปให้นะครับ เดินไม่ไหว <laughs> ป่ามันรกครับตอนนั้นผมเดินเนี่ยต้นไม้ไม่มีนะฮะ เขาเพิ่งเก็บเกี่ยวมันเดินง่ายอันนี้เดินยังไงอะเดินไปดูอะไรไปดูเสือเหรอมันไม่เห็นอะไรเลยนะครับ มันอึมครึมนะครับเดินเข้าไปก็ ต้น มันสำปะหลังมิดหัวนะครับ รางวัดให้ก่อนนะครับแปลงนี้รางวัดให้ก่อนนะครับรางวัดให้ก่อนมันสบายใจได้นะครับของผมเนี่ยทุกแปลงผมพยายามจะบังคับให้รางวัดก่อนนะครับ หลายท่านบอกว่าเอ้ยเห็นเขาบอกว่ารางวัดมาแล้วนี่ ก็ไม่มีปัญหาครับแต่ผมก็ถามกลับว่าตอนที่เขารางวัดท่านได้อยู่ในเหตุการณ์ไหมล่ะ ถ้าท่านจะเชื่อใจก็แล้วแต่นะครับอันนั้นก็แล้วแต่ตัวใครตัวมันนะครับผมพยายามจะให้ข้อมูลว่าถ้าเป็นไปได้ก็ให้รางวัดก่อนนะครับจะได้ชัดเจนนะครับจะได้ชัดเจนทั้งหมด นะครับ เหมือนคนขายของอ่ะพูดยังไงก็ได้ให้ขายได้นะครับขายได้แล้วอาจจะเป็นอีกคนนึงก็ได้มันไม่แน่นอนนะครับ ไปดูท้ายรถกัน น่ะหุบเขาเทือกเขานะครับ เมืองกาญนี่มันก็มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะเหมือนกันนะครับตามอะไรนะไซโยกเหรอแม่น้ำไซโยกแม่น้ำแควต่างๆนะครับ ที่ดินเขาก็มีขายกันเยอะนะครับ125 กิโลอ่ะใกล้หรือไกลไม่รู้อ่ะนะครับท่านก็ลองดูก่อนนะครับบางคนบอกโอ้โห125 โลทำไมมันไกลจัง ตอนคุยกันอย่างเงี้ยไม่มีปัญหาแต่พอขับรถมามันเหนื่อยมันล้ามันเดินภาคสนามของจริงใช่ไหมล่ะเดินทางมา2 ชั่วโมงถึงแล้วมาก็บ่นปุ๊บทำไมมันไกลจังมันก็125 กิโลเท่าเดิมแหละครับ แต่สิ่งไหนที่สถานที่ไหนที่เราไม่เคยไปมันก็จะไกลเสมอใช่ไหม อ่ะกลับตัวนิดนึง นี่ บรรยากาศภูเขา เขาแยงของเรานะครับ สวยนะผมว่าสวยเขาเนี่ยติดสี่เลนเลยนะคะ เขาเนี่ยติดสี่เลนเลยสี่เลนมันมาอย่างเงี้ยแล้วมันตรงไป บ่อพลอยนะผมบอกแล้วนะฮะขวามือไปบ่อพลอยซ้ายมือไปทางกรุงเทพนะครับเลี้ยวไปทางนครปฐมนะครับ การันตีด้วยน้ำไม่ท่วมนะครับการันตีถึงแม้มีหลายหลายแปลงเป็นโฉนดทุกแปลงนะครับเป็นโฉนดทุกแปลงนะครับคุดแดงแปลงเนี่ยใครสนใจก็มาคุยกันนะครับอาจจะไม่วาง 20,000 แล้วมันเป็นแปลงใหญ่ของผมส่วนใหญ่ถ้าใครสนใจมาชมแล้วอาจจะวาง 20,000 นะครับ15 วันนะครับแต่แปลงนี้ก็ลองมาคุยดูนะครับสามารถผ่อนได้บ้างนะครับต้องลองมาคุยก่อน ลดราคาอย่าเพิ่งลดเลยนะครับทุกแปลงใน ท่านติดดูช่องอื่นนะท่านจะต่อรองท่านก็ลองดูฮะแต่ผมบอยเศรษฐีนาคราชผมก็พยายามจะให้คอนเซปต์ว่าอย่าเพิ่งต่อรองเลยชมที่ก่อนต่อนะครับเพราะที่เนี่ยมันไม่เหมือนอย่างอื่นนะครับมันต้องมาเดินเนี่ยมันเดินเนี่ยก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กเดินให้รอบนะครับดูชาวบ้านเนี่ยข้างๆเขาเป็นยังไงอะไรยังไงดูเสร็จแล้วค่อยต่อรองดีกว่านะครับมันจะดูงดงามกว่าบางคนเนี่ยเห็นภาพนิ่งอย่างเงี้ย ลดเหลือเท่าไหร่ แปลงนี้ผมบอกแล้วกัน สมมุติผมบอกได้ละ200,000นะครับลดเหลือ 190,000เอาป่ะ เนี่ย เอาป่ะล่ะ แบบไม่ต้องดูที่ลดราคากันอย่างนั้นเลยเอาไหมนะครับอันนี้ผมก็พยายามจะบอกพูดตรงๆว่าเนี่ย125,000นะนะครับมาชมที่แปลงนี้ลดไม่ได้แล้วนะเขาลดมาแล้วก็พยายามจะให้ข้อมูลทั้งหมดนะครับ ผมไม่ค่อยโอเคแล้วครับซื้อที่แน่นอนมันต้องต่อแต่มันต้องมาชมที่ก่อนครับมันต้องมาดูมันต้องมาเหยียบก่อนนะครับเข้าใจเทคโนโลยีการรีวิวข้อมูลมันเยอะแยะนะครับ แต่ท่านรู้เหรอมัน บางทีมันมีตำหนิอะสมมุติว่าแปลงเนี้ย จริงๆเขาขายกันอาจจะ125ผมอาจจะบอกท่าน14ก็ได้แล้วมีตำหนิแล้วสุดท้ายก็ลดมาเหลือ13 125ก็ได้ไม่ใช่เหรอมัน อย่าเพิ่งเชื่อนะครับอย่าเพิ่งเชื่อคนขายนะครับอย่าเพิ่งเชื่อทุกคนขายอะไรดีไปหมดแหละขายของไม่ดีเขาจะมาขายทำไมล่ะนะครับเพราะฉะนั้นให้ตัวเราใช้วิจารณญาณก่อนนะครับเพราะฉะนั้นระวังกลลวงนะครับ กลลวงคือ ต่อรองลดเยอะ อะไรต่างๆราคาเขาเผื่อไว้ท่านต่อหมดแล้วนะครับ บางทีเป็นหลงกลตรงนั้นกันนะครับ ถึงหลักเนี่ยนะ เนี่ยท้ายรถผมมาตั้งเยอะแยะเลยเห็นไหม อ่ะโอเคฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับแปลงนี้มีหมาด้วย <laughs> ไม่ใช่หมาป่านะหมาทั่วไปชุมชนมันอยู่ข้างล่างนะครับไปละฝากง่ายๆเลยแปลงนี้นะครับ ไร่ละ 125,000 มีประมาณ100 ไร่ต้นๆนะครับสนใจก็ 0983875209 ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับร่ำรวยร่ำรวยนะดูช่องบอยเศรษฐีนาคราชยิ่งดูยิ่งรวยแล้วกันนะครับดูแล้วออกทำมาหากินเงินไหลเข้านะดูแล้วอยู่เฉยๆไม่ได้เงินนะครับ อ่ะไปแล้วขอให้ร่ำรวยนะครับสวัสดีครับจากผมบอยเศรษฐีนาคราชครับ